นี่คุณแม่สุภาพถวายพระอาจารย์มีชัยนนดูพระอาจารย์นะครับนั่นแม่ พระอาจารย์นุ่ม พระอาจารย์มีชัยครับ
โอ้บุญหลายสายเย้าญาติโยมทั้งหลาย ครูบาอาจารย์เมตตามานั่งปรกอธิษฐานจิตเป็นบุญเป็นบารมี ของวัดสว่างมงคลของชาวบ้านโนนสแวง
เจ้าภาพต่อไปกราบเรียนเชิญนางวรวรรณสว่างบุญครับประธานสภาเทศบาลตำบลโคกพระ ถวายพระครูวินัยวรยานครับ นางวรวรรณสว่างบุญ
มาแล้ว
คุณแม่พี่พระอาจารย์นุ่มพี่ทางพี่ครับ ถวายพระอาจารย์มนูญชัยหลวงพ่อมนูญชัยครับ เจ้าภาพต่อไป กราบเรียนเชิญนางสาวเบญจมาวิจิตรการกุลครับ ถวายพระครูสุตาลงกฎนะครับ
หลวงพ่อพระครูสุตาลงกฎนะท่านเมตตาเดินทางมาจากเชียงใหม่
เดินทางมาจากเชียงใหม่ครับ
ญาติโยม หลายๆท่านก็จะ รู้จักนะท่านดีนะหลวง
นี่ล่ะหลวงพ่อเฮ็ดให้บอยรวย
<laughs> ผู้ที่ตั้งชื่อนะ
ผู้ใดอยากรวยไปกราบเพิ่นโลด
ผู้ที่ตั้งชื่อน้องเพชรน้องพลอยเนาะ
ครับ
นี่แหละหลวงลุงนี่แหละ
เจ้าภาพต่อไปกราบเรียนเชิญนางวิไรวันอุทตี นางวิไรวันอุทตีครับ อยู่ไหนน้อ มาพี่แม่ มาพี่ครับ เรียนเชิญ ครับ ถวายหลวงพ่อพระครูนิมิตสาธุวัฒน์ครับ นางวิไรวันอุทตี เจ้าภาพต่อไปกราบเรียนเชิญ คุณแม่นางทนิดา มาจากบุรีรัมย์ครับผมคุณแม่นางทนิดา คุณแม่นางธนิดาอยู่ไหนน้อ แม่นางกำลังมาครับกำลังมา
เอาวัด
2 3 4
อาหารนั่งเสร็จแล้วก่อนจะกรวดน้ำเดี๋ยว
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถราจารย์ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป เจริญพรมหาเศรษฐีทั้งหลาย มีอยู่3 คน มหาเศรษฐีทั้งหลาย มีอยู่100 คน มหาเศรษฐีทั้งหลาย โบสถ์เสร็จแน่นอน อาจจะได้แจ้งข่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายทราบ ตอนนี้หลวงปู่ศิลาท่านพักผ่อนอยู่โยมเพราะท่านกลับมาจาก นครพนมเมื่อคืนท่านเหนื่อย แต่ท่านจะมาปลุกเสกเอง นายโยมไม่ต้องห่วงนะเหมือนพูดเมื่อเช้าว่า เหรียญหลวงพ่อบุญเนี่ยวันนี้เราจะไม่แจกโยม ไม่ได้รับ ฮัลโหล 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 แสดงว่าหลวงปู่ อยากจะไปกรุงเทพจันทบุรี โยมเหรียญนี่จะต้องตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นะเสร็จแล้วทางวัดจะส่งให้ สบายฮัลโหลฮัลโหล โยมไม่ต้องห่วงนะเหรียญนะเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญนาคเหรียญแดง ฮัลโหล ต้องรอนะโยมนะ ฮัลโหล